สวัสดีครับสวัสดีกำลังจะว่าพี่น้องสำบายดีสู่ผู้สุคนเนาะสุหมองสุบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย
หวานขนาด
อยู่ตรงไงตรงหน้าพี่น้องนี่
หวานเค็ม
กำลังสิกินหวานพี่น้องหวานอิหยังข้าวเม่าพี่น้องเอ้ย
หวาน
เต็งข้าวเม่าเนาะ
หวาน อืม
ใส่หมักอึ ใส่น้ำกะทิพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
บ่แซ่บดอก
อยู่เตียง กินอยู่ต้นมะขามพี่น้องมื้อนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว ใช้งามอยู่นี่ ครับครับ
โอ้ยอย่าติงโอ้ยอย่าแห้ง
ย่านย่านเด้อย่าน
รู้เรื่องนี้
บ่
อืม
สบายดีพี่น้อง กินหวาน หวานอิหยังหวานข้าวเม่าพี่น้อง
กินข้าวหมาหวาน
บ่ ใส่ฟักทองพี่น้องนี่
มักอึ
ใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาลโลนึง นี่ตุ้ยๆพี่น้องมากินมาสดนำกันนะพี่น้องฮ้อนๆแซ่บๆ อืม
บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องย่านพี่น้องเฮียนสูตรตัดเถอะ
แซ่บพี่น้อง ปลากระเฮ็ดเป็นคือกันนะพี่น้อง
<laughs>
แซ่บเลยพี่น้องเลย
สูตรแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นกะ
ถ้าจะเกิดก็ได้กินมื้อนี้แหละพี่น้อง ถ้าแต่ใหญ่มาเป็นคน
คิดมาบ่
อืม เอาไปกินจักเทื่อเลยพี่น้อง
บ่เคยกินบ่
อืม ไม่ค่อยเลย บ่ได้กินครั้งแรกพี่น้อง กินอยู่เถียงนาพี่น้องแม่นเถียงนา
เว้าหยังก็คือ
กินอยู่ต้นมะขาม เถียงนาน้องสาวนี่
กินอยู่เตียง
นาน้องสาวคือเก่าเมื่อวานแหละ มื้อกินข้าวเมื่อวานน่ะ แซ่บเลยเนาะ คันแบบเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม
แซ่บเด้อเฮ็ดแบบพอกิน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  กินแล้วลาข่อยบ่กินหยังวะ
บ่
อืมข่อยกินบ่ได้กิน
เลือกกิน
แบบนั้นข่อยกินเต็มที่
ไรยังเลือกกินอยู่ แต่จะตีงแห้งไรก็ยันเตียงหัก
อืม เยี่ยม
พี่ย่างทั้งพี่เที่ยวจะขึ้นเที่ยวจะลงย่างทั้งพี่
เยี่ยมนะ โทษนะพี่น้องเที่ยวขึ้นได้ลง
อืม
เบิ่งกล้องยังกล้องเคลื่อนขึ้นไว แซ่บเลยพี่น้องเลย คักคักโจกกินขอโทษนะพี่น้องนะโจกกิน
จมกินรอบจมบ่เฮียเฮียน้อยหนึ่งก็เสียดายแต่ว่าแซ่บ
อืม กินกล้องเมียมั้งดูแซ่บอยู่บ่
อ๋อแซ่บคือเก่าแหละ หม้อเดียวกัน
อืม ฮ้อนพี่น้อง
ตรงนั้น
เว้นน้อง เว้นนอกพี่น้องบ่เห็นดอกเฮ้ย เพิ่นเพิ่น เพิ่นแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อย่างเพิ่นเดี๋ยวก็จังว่าเพิ่นเอาทางนึงเฮ้ยมันบ่ได้ปานนะดอกเห็นปานน่ะ มุมมุมบังอยู่นี่บังอยู่ในแขนบัง มันหัวพี่น้องเอ้ย มันแฉะมัน จักเพิ่นเห็นอีหยังแล้วเพิ่นหัว ไปแล้ว
เปลี่ยนท่อ
อืม
เอาท่อหน่อยใช่
ตัวบดังใส่ปานใด
อืม
ดังคือเก่า มึงระบิดนะ
เขาว่าจะสิกินบ่หลาย
อืมแซ่บฮะ หมดดอก แค่แต่ว่ากินบ่หลายกินไวอิ่มไวพี่น้องเอ้ย
คอยคือกิน ข้าวแซ่บก็ต้องกินได้ได้ กินบ่ได้ก็แสดงว่าบ่แซ่บนะพี่น้อง
แซ่บคือเก่า หอมมันกลมกล่อมดีพี่น้อง
แตก
นี่น้อง
ตีแตก
อืม แจกก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย เนื้อแจกเด้อ แจกแจกแจก
ไม่ลงท้ากล่องจะ
แจกแจกแจก แจก แจกไป นี่แจก
ล้ามเบอร์หน่อยแตกล้าม เบอร์หน่อยแตกนะ มันหายออกมาคุณ ถ้ามันเย็นกว่านี้จักหน่อยแซ่บ
มันกินเหนียวๆเนาะ
อืม
ไม่ก็แซ่บเหมือนกัน
กินข้าวแล้วมากินอันนี้ต่อหาทองใส่ใส่
นี่มันแซ่บเวลากินหมดแซ่บนี่พี่น้อง กลมกล่อมดี มันที่เห็ดกับบ่ยากหรอกพี่น้อง ต้มข้าวเมาให้มันเปื่อย
บ๊ายบาย
บ่เย็นไว้เนาะ
<laughs>
บ่ไปสิ เอายังใส่ก่อนใช่
เขาต้มน้ำ
บ่ ว่าก็ยังบ่เป็นนะพี่น้องบอก
<laughs>
ต้มน้ำก่อนบ่
อืม
แล้วยังใส่ไป
ต้มน้ำแช่น้ำตาลเดือดๆกามักอื้อลง
อืมข้าวเส้นบัง บ่ ข้าวลงน้ำลังบัด
ปรุงแก้วมันแซ่บเด้อ ต้องเอาข้าวเหมาลง
แค่ข้าวเหมาสุกอยู่แล้วเนาะ
อืม
บอกสูตรพี่น้องก็ยังบ่เป็นยังเว้าเนาะพี่น้อง กินอย่างเดียวแล้ว
ข้าวเหมาเทลงแป๊บเดียวกระโปงโดด เดี๋ยวมันจะเป็นเละ
น้ำแซ่บเลย จำบ่ได้เคี่ยว
ทำเอียงอะ
เหลือแต่มันอึก่อน
กิน เออ มามากบ่มือ
มักเนาะพี่น้อง มักมาแล้ว
เฮ้ยกินขวัญนะ
เมียเฮ็ดให้กินแซ่บหมดเลยพี่น้อง
น้ำขวัญนี่ กินน้ำขวัญ
อยู่ไหม
ดีมากแท้ มันก็บดถ้วยเดียวนึง เอาอีกที่ถ้วยที่สองย่างอยู่เพื่อน
นั่นก็ถ้วย ก็เมาหมดแล้ว เหลือแต่หมอพี่น้องอะ จะแช่น้ำไว้แล้ว
เสียแล้ว
อืม
เบิดปลาปลาจอยแล้วจ้ะ
อืม ตัวหาตัวเราบ่
ไม่ได้โทษแล้ว
ใช่
ตักมือแล้ว
มาแล้ว
หมอตัวแซ่นะ
อืม
หมอกันทำไม
มันบอก
<laughs>
เดี๋ยวนะหมอ
หากว่าส่งเดชตลอดดอกจัก
เชื่อไปอีกว่ะ กินแกงน้ำไหม้พี่น้องเอ้ยเรื่อง มันอิ่มอยู่ เห็ดหวานกิน
กินข้าวห้องก็แล้วเฮ็ดหวานอีกละ
กินข้าวนะกินหวานปกติกินหวานอย่างเดียวเนาะยังกินได้หลาย เหนียนท้องแล้วมั้ย
บริเวณทองก็ใหญ่
สองคนเนาะก็ใหญ่เนาะพี่น้อง
โอ้เจียวข่อยฟังมาแล้วบ่
ก็ยังว่าตอนใครว่าเจียนี่บ่เปิดสถิตสถิตเดี๋ยวใครว่าอยู่ตอน
เจียว
เจียเปิด อีนะพี่น้องให้เสียบแห้งดิ ไปก่อนพี่น้องอีนะ
แต่พระอื่น
มา
คือเตียงล่ม
อี แน่นให้ท้องแห้ง กินให้ ยังเยอะ มันก็จะเจ็ดกินแล้ว
เบิดง่ายหรอก
แค่มาว่าเล่นตั้งสนิทพอดีเดี๋ยวเพื่อนหลายคน
สิว่าหันมาพี่จ้ะ ดังว่าทั้งล้างกล่อง
อยากอาย <laughs> กินคนเดียวพี่น้องไอ้คน อิ่มนะตั้งนี้
อิ่มไว้แสดงว่าแซ่บ
แบบคือเก่า
ถ้าแซ่บต้องมีถั่วที่สองที่สาม ห่อนเนี่ย <laughs> ยังสิไปนั่งเบิ่งอยู่ปะเนี่ย
อารมณ์ดีขนาดเพิ่นนะ นั่งกินแล้วก็หัวอยู่ผู้เดียว
เอาจะกินเนาะ ข้าจะกินอารมณ์ดีเบิดมือก็ได้ อืม มืออื้อบอกใครบ้ายบอกมันไปเลย
บอก
มันอื้อมันจากตรงนี้
อิ่มแต่มานั่งนั่งเป็นพินเป็นหมู่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วว่าท่านให้เจ้าตัวกินผู้เดียว
เป็นหมู่ก็ได้ปะ
นั่งเป็นหมู่
ถ้าเป็นเพื่อนเป็นเมียเป็นหมู่ปะ
เป็นหมู่ซื่อผัวกับทางหากนั่งเป็นหมู่ซื่อ เอิ้นว่าเป็นหมู่หรือเป็นหยัง บ่ค่อยบ่ฮู้คือกัน นั่งเป็นหมู่กัน
นั่งน้ำกัน
นั่งนำกันบ่
<laughs>
กินกินให้ป้อนบ่
บุญนะ
เนี่ยนะให้ป้อนนะพี่น้อง
ขาป้อนลูกเจ้า แม่มึงอ่ะค่ะ
มันเนาะ
เฮือ
บ่
ฮ้อน น้ำมันทอดไก่ก็ได้
มันก็บ่เปลืองเลยพี่น้องเนาะน้ำมันของเมียมาทอดไข่เขาก็สิบ่ได้ขาย อิหยังวะ
พืช
น้ำมันพืชแล้วพี่น้องเอ้ย ตากระตูนนี่
แล้วก็อิ่มไว้เหอะคือบดไว้เถอะ
บ่ให้เจ้านี่เอา
หืม
มันอิ่มบ่คันเฮาบ่กินข้าวนะกินหลายอยู่
ของข่อยถ้วยหนึ่งของเจ้าก็ถ้วยหนึ่งจะคือบดไว้
อืมเขากินนะ
อืม
เขาเบิ่งเขากินเขาสดน้ำๆเขาแล้วเนาะบ่ได้ข้าว ข้าวกินค่ะ ข้าวอิ่มนะพี่น้อง
อืม คืนนี้สองชั่วโมงก็ได้ ปิดนะก่อน
คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง กดติดตามให้นำ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย กินกินกิน
เรื่องเขาบ่เบิดบ่ ปิดนะเบิด
ครึ้มมาเลยเนาะ ครึ้มแห้ง
คนคนคืมหรือฟ้าคืม
ฟ้าครึ้มคนนั้นยิ้มแย้มอยู่
ยันว่าคนคืม คืมฟ้าคนเบิดมือคน